สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับพีทจากพุทธรัตน์ไทยไทม์นะครับ หรือร้าน PTT24 นั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีนาฬิกาสายหนังสวยๆเท่ๆนะครับ อีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำนะครับ นี่ครับ จะเป็นNAVI FORCE นะครับ NF 9197 นะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 2 ระบบนะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่น Seiko Epson นะครับ เป็นงาน 2 ระบบ จะมีทั้งเข็มนะครับ แล้วก็ดิจิตอลมาให้ ดิจิตอลก็ ตัวเลขก็เห็นชัดเจนนะครับ ตัวเลขค่อนข้างใหญ่ นะครับ ตัวนี้จะเป็น มาดูตัวเรือนเนี่ยจะเป็นตัวเรือนเงินนะครับ ตัวเรือนเงิน แล้วก็ขอบตัวจับเวลา tach meter ตัวนี้จะเป็นขอบสีดำ ดำค่อนข้างไปทางกึ่งเงากึ่งด้านนะฮะ โอเค แล้วก็สเปคโดยรวมก็คือ นี่ครับ ตั้งปลุกนะครับ alarm จับเวลาได้นะครับ อันนี้ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาอยู่ที่ขยักที่3นะครับ ก็จะบอกมี ชั่วโมงนาทีนะครับ วินาทีเดินอยู่ตรงนี้ครบเลย แล้วก็ วันจันทร์อังคารพุธนะครับ เป็น day date มาให้ด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 7 ก็จะอยู่ตรงนี้ ปุ่มซ้ายบนตัวนี้มีไฟนะครับ ไฟสีน้ำเงินเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าไปที่มืดๆหรือเวลากลางคืนมองไม่เห็นก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ ครับหน้าปัดสี เทานะครับ ด้านในนะครับจะเป็นสีเทา ตัวนี้ถามว่า ดูดีไหมต้องบอกว่าดูดีมากนะฮะ มาพร้อมกับสาย หนัง Genuine Leather นะครับ สายหนัง รุ่นนี้จะเป็นสายหนังสีน้ำตาลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบรนด์ NAVI FORCE แล้วก็จะบอก ตรงนี้ว่า Genuine Leather นะครับ ก็คือหนังแท้ ความหนาก็หนาครับ สามารถรับน้ำหนักตัวเรือนได้ ตัวเรือนขนาด 45 มิลลิเมตรนะครับ ผู้ชายใส่ก็ เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับข้อมือผู้ชาย ดูดีทีเดียวนะครับ เรือนนี้ก็ไม่แพงครับ 890 บาทนะครับ อันนี้ราคารวมจัดส่งทางแฟลชให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียใดๆเพิ่มนะครับ ผมมีเก็บปลายทางด้วยนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับกล่องนะครับ กล่องของเขาก็จะมีนี่ครับ บอกแบรนด์ NAVI FORCE นะครับ แล้วก็จะมีหมอนมาให้หนึ่งอันสำหรับรอง แล้วก็คู่มือการใช้ด้วยอยู่ในกล่องครบเซตเลยนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอฝากไว้นะครับ เป็น 91 NAVI FORCE NF 9197 นะครับ ฝากไว้ 1 เรือนให้ ได้สั่งซื้อกัน inbox มาได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ